โอเคครับคำถามต่อไปครับพี่น้องครับ
ค่ะ มาถึงคำถามสุดท้ายจากทาง Facebook ชูรักชูรสในวันนี้นะคะ สวัสดีครับ ผมอายุ 35 ปีแต่งงานมา 2 ปีแล้ว
ครับ
ยังไม่มีลูกครับ ภรรยาเนี่ยตรวจแล้วร่างกายปกติทุกอย่าง ผมก็เลยสงสัยว่าที่ยังไม่มีลูกสักทีเนี่ยเป็นเพราะตัวผมเองเป็นหมันหรือเปล่าครับ จะมีวิธีการสังเกตยังไง ถ้าผมเป็นหมันจริง จะมีลูกได้ไหมครับ
โดยทั่วไปแล้ว ถ้ามีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอ ภายใน1ปี 90% จะตั้งครรภ์นะเพราะฉะนั้นถ้าเกินกว่า1ปีแล้วไม่ตั้งครรภ์ถือว่ามีบุตรยากแล้วแต่เป็นหมันหรือเปล่ายังไม่รู้นะมีบุตรยากพบว่า
ครับ
40% เป็นปัญหาของฝ่ายชาย
อืม
40% เป็นปัญหาของฝ่ายหญิง
ค่ะ
อืม
20% ผู้ชายก็แย่ผู้หญิงก็มีปัญหา
ทั้งคู่
ทั้งคู่นะแต่เราเลือกตรวจผู้ชายก่อนเสมอ เพราะผู้ชายตรวจง่ายกว่าผู้หญิงเยอะ
อืม
นะแค่ช่วยตัวเองหลั่งน้ำอสุจิออกมา เลือกให้มีการหลั่งประมาณ 2-7 วันหลังจากการหลั่งครั้งสุดท้าย ถ้าเพิ่งหลั่งเมื่อกี้นี้หรือเมื่อคืนนี้ เช้านี้มาเก็บมันจะได้ ความเข้มข้นต่ำกว่าปกติทำให้แปลผลผิดพลาดเพราะนั้นต้อง2วันขึ้นไป
ค่ะ
แต่ถ้าเก็บไว้หลายเดือนแล้วเพิ่งมาหลั่งเจอตัวแก่ๆตัวตายผสมเยอะแยะก็แปลผลผิดอีกเพราะนั้นดีที่สุดคือ 2-7 วัน
ค่ะ
ตรวจผู้ชายก่อนเสมอเพราะตรวจง่ายราคาถูก
ครับ
นะ ถ้าตรวจผู้ชายแล้วโอ้โห90 กว่าเปอร์เซ็นต์สมบูรณ์ แนวโน้มจะต้องไปตรวจทางฝ่ายหญิงแล้วนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้น ถ้า ถึงเวลาที่สมควรแล้วลองแล้วไม่ได้ผล ก็ต้องมีการผสมเทียมผสมเทียมก็อาจจะใช้ให้มันIVF ก็คือเอาน้ำอสุจิมาเอาเก็บไข่มาแล้วตัวอสุจิที่ดีมันก็ว่ายเข้าไปเอง
ค่ะ
อืม
ถ้ายังไม่ได้ผลเช่นมันไม่มีเอนไซม์อย่างที่ว่าเฮ้ยมันเจาะไม่เข้าสักที ก็ใช้เข็มเนี่ยแหลมๆเล็กๆเนี่ย จับตัวอสุจิมาแล้วปักเข้าไปเลย
โอ้โหช่วยพาเข้าไปเลยนะคะ
ช่วยพาเข้าไปเลยแล้วพอ24ชั่วโมงก็มาดูมันแบ่งตัว
โอ้โห ค่ะ
ก็ค่อยใส่กลับเข้าไป
อืม
ก็เรียกว่าเทคนิค ICSI นะเพราะนั้น
ค่ะก็เทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ใหม่ๆนวัตกรรมใหม่
ใช่ครับใช่ครับเพราะนั้นถามว่าเป็นหมันหรือเปล่า
ๆอืม
ยังในกรณีนี้ถือว่ามีบุตรยาก
ค่ะ
ครับ
ครับ
รักคืออะไร